นั่นเองนั่นว่าแล้วไงนี่ครับ
อืม
ว้าว แหมโอ้ อันนี้มันใหญ่วะเนาะ ข้างข้างล่างมันโอ้แต่หางทำไมมัน มันสั้นกิริตแบบนี้วะคุณอ๊อฟ <laughs> มันสายไหนวะเนี่ยมันผ่าหม้ออุ้ยเหี้ย
หางคือแดง
ถึงว่าไงนี่เออเฮ้ยมันมีหางแดงด้วยนะเนี่ย เฮีย มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมันปลากัดอะไรวะเนี่ยหางแดงแบบนี้วะฮะ อีสานมีด้วยเหรอหางแดงนี่ไม่มีด้วยนี่ เอา
มาเดือนที่สองยังผมทางเขาทางออกมาซ้ำครับป่า
แล้วจะไปทางไหนอะเนี่ย
ลงไปดีเลยครับ
เฮ้ย หมกปลาไปเลยเหรอ
แม่ครับ
มันไปได้ใช่ไหมเนี่ย
อะไร
โอ้โห
ไปมา
ดูนะครับเพื่อน ทางไปหา
กิ้งลงนี่แล้วครับเพื่อนอะไร
โอ้ ครับ บุก เอา คุณว่าพาไปผมไปหมดอะเอา อุ๊บ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับจะได้ปลากัดแต่ละตัวเพื่อนๆ เลือก โอ้นี่มีคลองลงไปนี่ ฮึบ บุกป่าฝ่าดง ลงมา
ทีแรกผมก็คิดว่ามันชุดคลองแค่นี้เนาะผมก็ย่างตักมันกับน้ำไหล
เออ
ย่างไปย่างมาเป็น มาพ่อทางเขาอยู่
ดูเพื่อน โอ้ ถ้าเป็นผมคงมาคนเดียวคงไม่เจออะ ถ้ามาเนี่ยสุดแค่นี้ผมก็กลับแล้วเนี่ยดูดิ
ทีแรกก็ถอดใจแล้วเลยครับครับนะเนี่ยทำไมเอ้า
ดูครับ โอ้
เป็นแบบนี้เลยครับ
เฮ้อ
แล้วก็รับ
เหมือน
เลยย่างเข้าไปเบิ่ง
เหมือนทางลับแลเลยเพื่อนเพื่อนดูนะโอ้ ครับ ป่ารกนะครับ นี่ มีหญ้ามีเฟือยแล้วมีทางเข้านี่เห็นไหมหน่อยเดียวเอาไป เอาเข้าไป มุดเข้าไปครับเพื่อน วับ โอ้ แห้งดูเพื่อนๆข้างในนี้ แรง ดูครับ ใครจะไปคิด ข้างนอกยังอย่างรกเลย อันนี้เราให้คุณออฟถือแล้วกัน
ปลาบอดแท้ๆตักบ่ได้ปลา
ฮะ มีวอร์ดบ่
ครับ
มัน ถ้าแรงแบบเนี้ย ปลาเร็วนะ เพราะน้ำมันลึกใช่ไหมล่ะ
แม่นครับ
มันรู้ว่าเรามาแบบหน่อย
ปลาเดียวปุ๊บเลย
หน่อยนึงมันก็แฟบไปแล้ว ตอนนี้ปลามันตกใจขี้ขี้กลัว
ครับบ่อนี้
ฮะ ไหน โอ้โห โอ้ยบอดเบลเลอร์ ปลากิมหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าปลากัด ปลากัดเนาะ มาดูครับเพื่อนๆเห็นไหมมาดูใกล้เอาคุณออฟดับไป ค่อยๆเดี๋ยวมันจะไม่ได้ ครับ บอด
แต่ดีผมว่ามันไปแล้วนี่
ฮะ อย่าว่า
แฟนครับบ่เห็นละ
ไวเกิน
ฮะ
ยังอยู่ยังอยู่ อยู่ไหม
บ่มี
โอ้ยตาย
ปลาแบบไว โอ้ยปลากิม
ปลากิม <laughs> เอาดูดิเอาดูดิ จับมันโยนขึ้นเดี๋ยวมันลงน้ำเดี๋ยวมันไปแพร่พันธุ์โอ้โห เอ้าไปไหนวะ ปลากิมบางคนก็เลี้ยงได้เนี่ยนี่แม่งสียังกับปลากัดเลยครับผมดู โอ้ตายห่าเลย ถ้ามีปลากิมนี่ปลากัดไม่ไม่ค่อยอยู่หรอกนะถ้ามีปลากัดก็จะเก่งนะเพราะว่ามันหนีปลากิมเนี่ยมันไว นะ โอเคครับ
โอ้ปกติเข้ามาต้องได้บ่อนี้ก่อนไหม
ไปได้เลยข้างนั้นน่ะ
ต้องมาเบิ่งบ่อมีฟอง
โอ้ ยอดเลย น่าจะไม่มีคนมาหานะถ้าแบบนี้
คนไม่รู้ครับ
<laughs> ไม่มีใครรู้
เบิ่งทางเขากัน
<laughs> ทางเข้า โอ้ย ต้องช้อนอะไรมั้งแบบนี้ ผมอ้อม ผมอ้อมไปทางนี้นะ ดูไปทางนี้ด้วย คุณออฟ น่าจะใช่อยู่นะนี่เลย มันอยู่ฝั่งนั้นนะ นั่นนะใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหม
น่าจะบวชเตะครับ
บอดแตกไปแล้วนะเพราะว่าอยู่ข้างในเผื่อจะมีตัว
จะมีตัวเมีย
อืมมันต้องมีตัวผู้ อยู่แถวนี้ป่ะ เมื่อตัวผู้มันอยู่
โอ้บอดมันอยู่ที่
แม่นบ่
แม่นะครับ
เสียดายว่ะ เจอแต่บอดยังไม่เจอสักตัวเลยเพื่อนๆ ฮึบ ที่ก็จะลึกๆลับๆหน่อยนะ ฮึบ ฮึบ
ข้ามมันไปครับต้องเป็นคุณน
แต่ส่วนมากถ้าแบบนี้ปลากิมมันชอบอยู่ด้วยเนี่ย ผมว่านะ
ขึ้นเดินดีกว่าครับมองนี้หก
ไป ได้หมดไปไหนก็ได้ กลางป่า อ๋อไปทุ่งแบบนี้เหรอ ทุ่งนาแดนนี้ เคยไถดำ มาแล้วโผล่มาแล้วเพื่อนๆโอ้โหนี่ครับผม จะมีใครมาหาไหมเนี่ยแถวนี้ บอดแดงๆมันบอดปลากัดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ใช่บอดปลากัดหรือเปล่าวะคุณอ๊อฟ
อะไรครับ
มันแมนบอดนี่วะ พวกแดงๆนี่วะ
เป็นบวชคนอย่างคนมาอย่าง
บ่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะลองดูสิ ผมว่าน่าจะเป็นบอร์ดประกัดอุ้ยอุ้ย บ้าเห็นตัวแวบๆอยู่ กล้องแม่งล่วง
ประกัดบ่ครับ
นาซิเมียนว่าโอ้คุณออบต้องเหยียบหนีเมื่อไหร่เจ้าบาทเนี่ย จุ๊บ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 เนี่ย นั่นเองนั่นว่าแล้วไงนี่ครับ
เออ
ว้าว แหมโอ้ อันนี้มันใหญ่วะเนาะ ข้างข้างล่างมันโอ้แต่หางทำไมมัน มันสั้นกิริดแบบนี้วะคุณอ๊อฟ <laughs> มันสายไหนวะเนี่ยมันผ่าหม้ออุ้ยเหี้ย
หางคือแดง
ถึงว่าไงนี่เออเฮ้ยมันมีหางแดงด้วยนะเนี่ย เฮีย มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมันปลากัดอะไรวะเนี่ยหางแดงแบบนี้วะฮะ อีสานมีด้วยเหรอหางแดงนี่ไม่มีดินี่ ไม่ใช่ละมั้ง
ลูกผสม
มันจะผสมอะไรวะเนี่ย เพื่อน หางแดงเฉิงเลย ว่า มันเป็นใต้ผสมเหนือหรือเปล่าวะ หรือว่าใต้อีสานวะเนี่ย
โอ้วอด
นะ
ผมนึกว่าบ่แม่นวอด
อุ้ยตัวเบลเลอร์ครับผม ยังแปลกใจตัวเมื่อกี้อยู่ทำไมมันแดงแป๊ดเลยว่าหางมันนะ
โอ้หางโผล่ครับไปหางขี้
ไปฟอร์มเสร็จเลย
โอ้ยังโมซี่
ส่งให้ผมด้วยนะ
นี่ครับตัวมันใหญ่ปลาแดง
โอ้ย
สรุปแล้วไอ้เป็นฟองเป็นวอดเป็นวอดนี่คือวอดประกัด
เออ โหตัวเบลเลอร์ ใหญ่เกิน สำหรับคนชอบตัวใหญ่นะครับผม
เออนี่ก็วอดประกัดอยู่
แน่นั่นเห็นไหม อู้ล้วนเลย อู้
นี่เครื่อง
หางโผล่เลยนะเครื่องมันใหญ่เนาะ
นี่ครับ น่ะเรื่องเดียวกันแต่ฮะ
คนละสี
หางเขียวเครื่องเขียว
เออ นี่ทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ย ทำไมมัน หลายชนิดจังอะ <laughs> ผมว่ามีหมดน่ะ ที่เป็นแอ่งเล็กๆลองดูฮะ
นี่ดีครับ
ฮะ
โอ้มันเป็นบอร์ดประกัด
ไหนลองดูน่ะ นี่เพื่อนๆโห ดูเดี๋ยว มันจะเป็นสีไหน
หนกเลยเนาะ
อยู่ไหม
บ่อยู่ครับ สงสัยต้องจ้วง
มันไม่ไม่ทันมันหรอกเพราะว่ามันมีหญ้ามีอะไร มันเข้าหญ้าหมดแล้ว ถ้าแบบนี้
เออ
ไม่ทัน
หมวดบางไง
วอดอย่างสวยเลย
กระไดกับโบงามนะครับ
เละ
เละ
นะ ใช่ไหม
แม่นครับ บทัน
นี่ มีแต่ลูกมัน
มัน
นี่นี่นี่
เวลาเขาเหยียบ
ใช่หมดเลยเออ
เวลาเขาเหยียบไปแล้วมันหญ้ามันวุบไปเลยนะครับ ปลามันไปตัวทันก่อน
ได้ไหม
ได้แต่ตัวเมียครับ
จัดไป
คือจะมีแต่ตัวเมีย โอ้นี่จะบอดครับโอ้นี่จะบอดติดกันไว้เลย
อุ้ย คุณอ๊อฟมาดูนี่อะไร คุณอ๊อฟคุณอ๊อฟมาดูนี่เพื่อนๆโอ้โห
โอ้นกตัวเมื่อกี้นี่
ดูครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองฟองครับ
นกยังครับ
นกไก่นา นี่ครับ สิบสองฟองเพื่อนๆโอ้ย แม่มันบินออกเมื่อกี้เนี่ย ทำไมมันทำอยู่แบบโล่งๆแบบนี้วะเนี่ยไม่มีอะไรปิดเลย <laughs> โอ้
รอบก่อนผมก็ย่างผ่ามาได้นี่แต่โมเห็น
มา
แสดงว่าเพิ่งมาขาย
เออเอาเอาให้เขาอยู่ของเขาไป เดี๋ยวเขาออก เรามาหาปลากัดอย่างเดียว อุ้ยนี่คุณอ๊อฟ นี่นี่มาโอ้ นี่รอยเดินเก่านี่มันขึ้นหมดเลยเนี่ย
แม่เขาขึ้นตามห้วยเงี้ย
เออว่ะต้องทำแบบทำทำไว้ให้มันอยู่อ่ะ เท่าที่ดักมาวางผมว่าเสร็จหมดแล้วเนี่ยเนาะนี่ใช่หมดแล้วน่ะ
โอ้ยประกาศ
นี่ ทำไงจะเอามันได้แค่นั้นแหละ
นี่จะตัวเมีย
ทำไงจะเอาได้ปะ
ไปเมื่อไหร่ โอ้ยเพื่อ
<laughs> ลงหญ้าหมด
เพื่อคนมาฮอด
เออ
จ้วงน้ำหน้าด้วย
เออจ้วงอย่างเดียวต้องจ้วงก่อนอย่างเดียว ขนาดจ้วงยังไม่ทันเลย เกินไป
โอ้ยบะ โอ้บอดนี่
<laughs> บวชทั้งนั้น
ใครเห็นหกปัน ใครมีควายควายมาเลี้ยงเด้อ ให้หญ้ามัน โดน
แบบนี้ก็ดีนะเขาอยู่มันแบบขยายฟันได้ตลอดไง ไม่มีอะไรทำได้ ไม่มีอะไรแบบมาเอามากินมาได้อ่ะ หนีทันอ่ะ ง่ายอ่ะ โอ้โหโอ้ยาวมานู่นเลยแม่เนี่ย
แม่นสุด
สุดๆเลยครับ โอ้ถ้าถ้าถ้าฝนตกนะผมว่าเนาะ
แม่นครับ
เสียดายว่าน้ำมันแห้งว่ะ มันจะอยู่ไหม คิดว่า ไหน โอ้ พี่ ดูเพื่อนบอดมาอยู่บนบกแล้วเนี่ย จะอยู่ไหมนะ แต่คิดว่าน่าจะอยู่อยู่นะถ้าแบบนี้ ไม่น่าจะไปไหนหรอก อยู่ไหม เรียบร้อยแล้ว โอ้ยสี สีนาค อีสานสีนาค เราต้องรอน้ำมาก่อน เอา นี่พี่ตัวหนึ่งได้สีแดงเพื่อนงงเลยว่ะมาได้ไงวะ เออน่ามันมีบอร์ดหนึ่งอยู่นั่นนะ ยากแล้ว ต้องน้ำเยอะๆหน่อย
ตัวใหญ่สี่ตัวผมได้อยู่หนองนี้เบิดเลย
บอก โอ้
สักแง่มาไปเลย
น้ำแห้งหมดเลยครับเพื่อนๆ
วอดทั้งหลายได้ครับ
ฮะ
สิบกว่าวอดผมอ้อมซ่านะ
บอก
หากบัทันมันมันเร็ว
ต้องต้องรอนี่นี่คุณอ๊อฟนี่ นี่มันอยู่ใต้ขวดนะ
วอดประกาศบน
หน้าขวดนั่นนะ
ขวดนี้วะครับ
เออ จ้วงอะไรผมว่า
โอ้เป็นปลากิมบ่ครับ
เป็นปลากิมหรือปลากัดแค่นั้นแหละ มีไหม
บ่มีจักตัว
โอ้ตาย โอ้โอ้โอ้ ลึกลึก โอ้ดูเลยท่วมหัวแล้วเนี่ย
ห่วยข้าวห้อง
เอา โอเคนะเพื่อนนะ สำหรับวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
โอ้ยก็วอดจนแห้ง
แน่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 เนี่ยว่าจะพอแล้ว อยู่ไหม
มีแต่วอดครับปลาไปละ
ไปหมดแล้วใช่ไหม บ่อมันแห้งหมดแล้ว
น้ำแห้งกระทันหัน
อืม อ๋อโอเคเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะได้มาเยอะแล้ว นี่นี่แหล่งนี้นะมีปลาหางแดงตัวหนึ่งนะไม่รู้มายังไงนะ โอ้ เดี๋ยวให้คุณออฟไปฟอร์มแล้วค่อยดูว่ามันเป็นปลาชนิดไหนนะเพื่อนๆนะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ